แต่ก่อนที่คุณจะไปเจอ
ครับ
ค่ะ
สาวๆแบบเยอะๆ ตอนนี้จะพาทุกคนขึ้นยานไปจักรวาลกันก่อนนะคะ แขกรับเชิญของเราเนี่ยนอกเหนือจากนางงามวันนี้เราขออนุญาต สิบเก้า คนก่อนละกัน
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าถ้าหมด สี่สิบ คนก็คือตากล้องไม่มีที่ยืนแล้วนะคะตอนนี้นะคะต้องบอกว่ามีน้องแอนโทเนียโพซิลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางงามจักรวาลแล้วก็
<laughs>
Miss Universe Thailand ปีล่าสุดเธอมาด้วย แต่ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
ครับ
ควงเจ้าแม่แห่งวงการนางงามมาด้วย แม่ปุ้ยปิยาพรเดือนหน้า
ครับ
เราจะได้รู้กันแล้วว่าใครจะได้ครองมงกุฎคนต่อไป แล้วก็รับไม้ต่อไม่รอช้าไปพบกับแอนโทเนียและแม่ปุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
สวัสดีค่ะ
สวัส
ะ
อ้าว
ดีครับ
หนูสายสะพายอยู่ไหน
อ้าว
อ๋อ หนูขออนุญาตเดินไปทางนู้นก่อน
แล้วทำไมหนูแตกแถวมาอยู่ตรงนี้
รับรับเพิ่มไหมคะแม่
ไม่ใช่ค่ะแม่ เชิญนั่ง
สวัสดี
เชิญเลย
ค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ เชิญครับ เชิญครับ
โอ้โห
โอ้ยปีหนึ่งนี่ผ่านไปเร็วเหมือนกันนะฮะ
เร็วไหมคะ
เร็วมากค่ะ
จริง
เนาะ
เร็วมาก อุ้ยเรายังคิดถึงวันที่แอนโทเนียประกวดอยู่เลยอะ
ใช่ค่ะ มันเหมือนกระพริบตาแวบหนึ่งแล้วก็จะต้องมอบมงให้คนต่อไปแล้วค่ะ
เนาะ เอ
เออโอ
แม่
อ
เอ้ยดูดูเสียดาย
ปุ้ยคิดว่างานเยอะ
้
เสียดายเนาะ
คือมันงานยุ่งงานเยอะ มันงานวันหนึ่งไม่รู้กี่งาน
ครับ
แล้วมันผ่านวันต่อวันด้วยความยุ่งเหยิง มันก็เลยเร็ว
เร็ว
เวลาผ่านไปเร็วใช่
ค่ะ
อืม
เร็วใช่
ไหมคะ อีกหนึ่งอย่างที่อาจจะทำให้เวลาผ่านไปเร็ว เพราะว่าน้องเนี่ยตั้งแต่รับตำแหน่งมามีความรักบ้านเกิด
โหมาก
หลายคนทราบกันดีว่านี่ลูกหลานย่าโม
ครับ
ไปงานต่างๆ ก็เลยจะต้องไปผัดหมี่โคราชตลอดเวลาค่ะคุณ
ใช่ค่ะ
ผัดหมี่บ่อยแล้วฮะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ผัดจนถึงกล้ามขึ้นแล้วค่ะ
หนูผัดอร่อยไหมพี่ถามตรงนี้เลย
ต้องต้องอร่อยแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นของครัวเจแอน
เออ
เอ
ค่ะ
อ่า
ครัวเจแอนแม่ปุ้ยเคยชิมไหมคะ
อ เคยชิมค่ะ อร่อย เพราะว่าตอนที่เราไปเก็บตัวที่เอลซัลวาดอร์
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อาหารเขาว่าอร่อย แต่มันไม่ถูกปากพวกเราเนาะ
อ่
อ่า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 
คือเป็น
า
พวกกินเยอะกินเรื่องเยอะอะ ก็ปรากฏว่าแล้วในกองเขาก็อาหารอย่างดี แต่เขาก็จะเป็นอาหารแบบ clean นิดนึง
อ่
อืมอืม
เออมีผักมีเพิร์กทุกอย่าง
า
perfect หมดแต่ว่ากิน clean
เออ
ทีนี้พอเก็บตัวเยอะๆ นานๆ ต่างคนต่างเหนื่อย ต่างหิวต่างอะไร นี่เขาก็สั่งการเลยว่ามีโคราชเจแอน
อะไรก็ได้ค่ะที่มีความเผ็ดความแซ่บส่งมาให้หนู
เออ
เอ
หน่อย
ใช่ แล้วประเด็น
เออ
อ
คือเอามาเผื่อเพื่อนๆหนูนะคะในกองเธอก็จะกินกันได้เหรอ
เออ
เอามาเถอะค่ะ
ค่ะ
เอามาเยอะๆ โห ปรากฏว่ากองแตกเลยวันนั้น เพราะว่าหลาย ๆ ประเทศไม่เคยรู้ว่า
อืม
คือเขารู้จัก noodle อะ
ค่ะ
ครับ
แต่เขาไม่รู้ว่าโคราช
ค่ะ
noodle มันแซ่บยังไง
เอ
เออ
กินกันซีสตาร์ทมาถ่ายคลิปมาให้แม่ปุ้ย
อเออเออ นะ
ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปเลยสิคะตอนนั้นเนาะใช่ไหมคะ
ดู
ใช่ค่ะ
เออคนรู้จักผัดหมี่โคราชกันทั่วโลกเลย
ใช
ค่ะ
่
เออผัดจนคิดเปิดร้านเลยใช่ไหมลูก
เออ
เออก็ถ้าถ้ามีเวลาก็ก็ได้ค่ะ
ครัวอะไรนะครัวอะไรนะเมื่อกี้
ครัวเจแอน
เอ
ครัว
ค่ะ
หัวเจ๊แอน
เจแอน
อาจจะต้องเปลี่ยน
อเอาเนี่ย
เนี่ย
เป็น
ดูลีลาสิ
อุ๊ยเป็นคนผัดหมี่โคราชที่สวย
ชา
สวยที่สุด
ที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาเลยเธอแล้วเธอแต่งตัวแบบนี้เธอก็ดูผัดทะมัดทะแมงมากเลยอะ
นี่
อันนี้อันนี้น่าเหมาะนะชุดผัดเนี่ยอะไรงาน
ดูเข้มแข็งมากนะคะ แล้วดูสิถาดเบ้อเร่อแบบนี้
สนุกค่ะมัน มันเป็น childhood memory ที่แอนได้สร้างมากับคุณยายที่คุณยายแบบผัดผัดหมี่
อืม
อืม
ให้แล้วอยากสร้างความสุขให้คนอื่นด้วยกับ memory ที่แอนมีความสุข
อืมอืม
เออเป็นความทรงจำในวัยเด็กของน้อง
ครับ
อืม
นะคะ นอกจากนี้คือนอกจากความรักบ้านเกิดแล้ว น้องแอนยังรักเด็กด้วยนะคะ จนถึงขั้นว่ามีการทำโครงการช่วยเหลือเด็กๆตามโรงเรียน แล้วก็ทำมานานแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โครงการของแอนชื่อว่า Little Steps ก้าวเล็กน้อยสู่ความยิ่งใหญ่ แอนได้เริ่มมาประมาณ สิบเอ็ด ปีแล้ว แต่ว่าแอนแอนไม่ได้เน้นเรื่องเด็กอย่างเดียวค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ใครที่ต้องการความช่วยเหลือก็ติดต่อมาทางทางเราได้ แล้วก็เราก็ยินดีที่จะช่วยแล้วส่วนมากก็ช่วยเรื่องเด็กที่ที่ต้องการพวกอุปกรณ์หรือว่าไปซ่อซ่อซ่อมเพดาน
อืม
อืม
ครับ
หรือ facility ต่างๆ
อืม
แต่ว่าก็มีโปรเจกต์ใหม่เกี่ยวกับผู้หญิงในคุกด้วย หรือว่าอะไรที่ที่แตกต่างกับเอ่อคนสูงอายุด้วยค่ะ
อ๋อ ครับ
โอ้โหดีจังเลยอ่ะมันเป็นแบบ
ค่ะ
อืม
ว่าช่วยเหลือหลายๆด้านเลยนะคะ
ใช่
อย่างนี้คือเท่าที่ฟังอะเนาะน้องแอนคือประสบการณ์ค่อนข้างจะหลากหลาย
อืม อืม
ถามแอนอย่างนี้เลยดีกว่าว่าตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาประกวด จนถึงวันที่ใกล้จะอำลาตำแหน่งแล้วแบบเนี้ยแอนได้อะไรมาบ้างเห็นบอกว่า mindset คือเปลี่ยนไปเลย
ใช่ค่ะ อย่างแรกที่ที่แบบตอนแอนได้ย้อนกลับไปคิดว่า โอเค what did I get from this experience ก็คือ mindset ที่เติบโตมาก ๆ เลย เพราะว่าแอนได้รู้จักคนหลายคนหลายรูปแบบ
อืม
ได้รู้จักวงการมากขึ้น แล้วก็ได้รู้จักความคิดเห็นของตัวเองด้วยแล้วความเข้าใจว่าเราต้องทำอะไรเพื่อที่จะไปถึงจุดของเรา
ค่ะ
จุดความฝันของเราบ้างเราต้องมีความอดทน
อืม ครับ
ความกล้าหาญ ความ fighting compassion ของเรา แล้วบางครั้งมันจะไม่ได้เกิดขึ้นด้วยแบบเดียว
อืม
อืม
ค่ะ
เราต้องไปพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เราก็ต้องขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างเราด้วย
อ
อืมอย่างแม่ปุ้ยด้วย
ืม
คือเขาเป็นคนที่มี mindset strong แล้วก็ดีด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
คือเราไม่ได้เหนื่อยอะไรเลยกับการบอกเฮ้ย you you ต้องเอ่อ charity นะ you ต้องทำการกุศลบ้างนะ
อา ๆ ๆ ๆ
you ต้อง pay back กับสังคมไม่เคยต้องพูด เพราะ
อืม
เออๆ
ว่าเขาจะขมีขมันในการที่จะทำ
เออ
และล่าสุดเมื่อกี้เพิ่งประชุมนั่งคุยกับผู้บริหาร
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังมีอีกโครงการที่เดี๋ยวเราจะต้องลงไปทำแอนโทเนียก็จะไปช่วย เราอยากจะให้นางงามหรือหนุ่มหล่อของเราเนี่ยลงมาช่วยนั่นก็คือเรื่องของครูอาสาที่ช่องวันกำลังมีโครงการที่จะนำเอ่อผู้หญิง
ครับ
และมิสเตอร์ของเรา
ค่ะ
อืม
ลงไปสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆ
อืม
ไปสอนกีฬาเด็กๆ ซึ่งแอนก็รับสมัครที่จะเป็นทั้งครูภาษาอังกฤษ
ค่ะ
แล้วก็ครูพละ
โอ
ค่ะ
เมื่อกี้ก็ถามแม่ปุ้ยแล้วครูพละแปลว่า
้
ครูพละคืออะไรบ้างจ๊ะแอน
อะไร เข้าใจเลยใช่ไหมครูพละ
กีฬาอะไรครับ?
เอ่อเป็นแบบ physical instructor ใช่ไหม
อ่า
อ๋
คะ
physical instructor
อ
ใช
นะครูพละอืม
่
ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกเขาถนัด
ค่ะ
ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วค่ะ
เออ
ก็ชอบเล่นกับเด็ก
เออ
ชอบเล่นกีฬาก็มาร่วมงานด้วยกันใช่
เอามารวมกันเลย
อืม
อันนี้ได้เลยเหมาะเลยเนาะ
แอนจริงอ่ะแอนสอนร้องเพลงก็ได้นะเพราะว่าเป็นครู
นะ
ความ
เออ
ดนตรีก็ได้เพราะเธอเป็นคนร้องเพลงเพราะมาก
สามารถเยอะอ่ะ ใช่
ขอบคุณมาก
เออเนาะ
สอนทำอาหารยังได้เลยลูก
ค่ะ โอ้หนูทำได้แค่แค่จานเดียวค่ะ
เออ
สอนเมนูนั้นแหละ
ได้ค่ะ
เออ
<laughs>
มาแบบ สำเร็จแล้วนะคะ
เออ
ได้แค่นั้น
เออ
แต่เคยเคยไปตำส้มตำให้ฝรั่งกินถึงมินเนโซตามาแล้ว
นั่นไงเห็น
ใช่
เออ
ไหม
ค่ะแต่ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า เขาก็ยิ้มแล้วก็
เออ
<laughs> thank you
<laughs>
ไปก่อน
แปลว่าอร่อย
เออ
นะคะ
เออ
เออเออ
โอ้โห วันนี้แม่ปุ้ยค่ะ แม่ปุ้ยไม่ได้พาน้องแอนโทเนียมาคนเดียวเนาะก็มีสาวงามหน้าใหม่มาด้วย
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้แอนโทเนียก็กำลังจะอำลาตำแหน่งแล้ว
อย่าพูดบ่อยนะไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวหนู
อย่าย้ำบ่อย
เดี๋ยวหนูจะร้องไห้
ไม่เป็นไร
อะ
เขาบอกว่าขยายไปสักสองปีไม่ได้เหรอ
เรายังอยู่ในใจทุกคน
เออจริงเหรอบอกแม่ปุ้ยอย่างนี้เลย
ขอต่อเหรอ
ใช่เพราะ
บอก
เหรอคะ
ว่ามงกุฎเป็นของหนูค่ะ
แม่แม่ เออแม่มันเร็วจังเลยอะยังไม่ได้ตั้งตัวเลยเพิ่มอีกสักปีนะแม่แม่บอกพอก่อนลูก
เออเออ
แล้วดูเขาบอกมงกุฎเป็นของหนูค่ะ
ไม่แต่แม่ปุ้ยมองว่า
อืม
ตำนานอยู่กับเขาตลอดไป
ใช่
อืมอืม
จร
ต้อง
อืมิ
งๆ
เนาะ
คือเชื่อว่าทุกๆคนอ่ะยังจำแอนโทเนียได้จำการผัดหมี่โคราชจำการตอบคำถามจำความสวยของหนูอะไรเงี้ยจำได้ตลอดเสมออยู่แล้ว
เออ
ขอบคุณมากค่ะ
นะคะแต่ว่าตอนนี้เราก็กำลังจะมีน้องรุ่นใหม่มาแล้วจริงๆเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าเดือนหน้านะคะคุณผู้ชมขาก็จะเป็นรอบตัดสินในวันที่ สิบสี่กรกฎาคมแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
คะสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่
อืม
วันนี้แม่ปุ้ยพามาทั้งหมด สิบ
วันนี้สิบ
สิบ
กี่คนนะ
เก้าคนเนาะ
เก้าคน
ค่ะ
เออ
มาหมดไม่ได้เนาะแม่เนาะ
ว่ามันสตูแตก
เดี๋ยวสตูแตกนะฮะ
ก็เอาคนที่สะดวกที่สุดมานะคะเดี๋ยวจะ
อ่
อ่า
บอกว่าทำไมเลือก
า
เออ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 
นี่ กองเราเนี่ยนะคะเดี๋ยวช่องวันก็ต้องเตรียมรับทัวร์ขยับอะไรนิดนึงจะต้องมี เช่นอย่างวันนี้บอกเลยว่า
อ่า
เมื่อวานนี้เปิดตัวมงกุฎก็มีละหาว่า
มีดราม่านะ
ค่ะ
หาว่าเออมีดราม่าว่าแม่ปุ้ยกับมงกุฎล็อกมงเอ้า
เออ
เออ
ล็อกให้ใครดีเนี่ย
เอองั้นเอางี้
เอาใครเอาเอาไปยกมือขึ้นเอาไปเลยอะไรเงี้ย
เราพาคุณผู้ชมไปดูสาวงามทั้ง
ใช
สิบ่เก้า ท่านกันเลยดีกว่า ไปค่ะไปค่ะ
นี่มากันนะคะอ่า
แม่ปุ้ยแอนโทเนียเชิญค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สัวัส
บ
ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเชิญแม่ปุ้ยกับแอนโทเนียฝั่งนู้นเลยนะคะ
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
โอเค โอ้โห
โอ้โ
โอ้โห
คุณอ๊อฟเป็นไงสดชื่นไหมคะ
ห ไม่ใช่แค่ผมที่สดชื่นนะฮะตอนนี้สตูของเรา
คือ
อันนี้
อยากให้เห็นกล้องว่าในสตูเราโอ้โหแต่ละคนต้องยกมือถือขึ้นมาถ่ายนะ
ใช่
นะ
โอ้โหคือเหล่าสาวงามมารวมตัวกันนี่ยังไม่หมดนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
จาก สี่สิบ คนนี่คือมา สิบเก้า คนเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ถามแม่ปุ้ยก่อนเลยตรงนี้ในเรื่องคอนเซปต์การประกวด
อืม
Miss Universe Thailand ในปีนี้ เรื่องเน้นความเท่าเทียมนี่มันคือยังไงคะแม่ปุ้ย
คือเรื่องความเท่าเทียมเนี่ยเราเน้นกันมานานแล้วค่ะเพราะว่าจริงๆเนี่ยเรื่องความเท่าเทียมมันไม่ควรต้องเน้นแล้วมันเป็นเรื่องที่พึงมีพึงเกิดพึงปฏิบัติ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยไหนมาก็ตามแต่ปีนี้คอนเซปต์ของเราคือ
ค่ะ
Beyond Universe
อ่า
นั่นหมายความว่าอะไรก็ตามที่คุณคิดว่ามันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันมัน beyond ออกจากกรอบเดิมๆ
ค่ะ
ค่ะ
จากความคิดเดิมๆที่มันผูกมัดเราพันธนาการเราไม่ให้ไปถึงไหนเนี่ย
ค่ะ
มันต้อง beyond แล้ว
อื
โดยให้ดูจากรุ่นพี่แต่ละคนซึ่งกว่าเขาจะมายืนจุดนี้ได้นี่
ม
ภาพที่เห็นนี่คือภาพสวยหรูแต่
ครับ
ค่ะ
ระหว่างทางที่เขาได้ก้าวย่างมามันเต็มไปด้วยขวากหนามอุปสรรคความท้อแท้มากมายเพราะแม่ปุ้ยอยู่กับพวกเขาตลอดเรารู้
ค่ะ
ค่ะ
ก็เขา beyond ไปแล้ว เนี่ยคอนเซปต์ของปีนี้เลยค่ะ
อืม นี่ นี่คือคอนเซปต์ปีนี้แล้วก็ที่สำคัญพิเศษตรงที่เราเปิดโอกาสให้เหล่าสาวงามเนี่ยได้มาประกวดกันเยอะมากขึ้นในเรื่องของอายุ
ค่ะ
ใช
อ่า
หรือแม้กระทั่งคนที่มีลูกแล้ว
่
ก็สามารถประกวดได้เหรอคะแม่
ได้ค่ะมีลูกมีสามีเลี้ยงเดี่ยว สามีทิ้งหรือทิ้งสามีมาได้หมด
ครับ
ก็ก็มีสมัครเข้ามาด้วย
<laughs>
ชอบ
ใช่ไหมแม่
มีค่ะ
ตรงทิ้งสามีเนี่ย
ปุ้ย
เออเอ้ย
เออเออ
เออ
คุณก็สมัครได้นะ
ทำไมคะ
จะเข้าแก๊ปไหนดีฮะเมื่อกี้
อายุมากอะได้อยู่
อายุอายุสูงสุดเท่าไหร่คะแม่ปี
เออ
ก็เขาไม่กองแม่เนี่ยเขาไม่ได้ระบุไว้
นี้ โอ้โหไม่ระบุเลยด้วย
อ๋อ
เห็นบางประเทศนะคะแบบ strong woman เนี่ยมี หกสิบ ก็มีเนาะ
อ่
ใช่
หกสิบ
โอ้โอ้เห็น
จริงๆ
า
อ่ะ
แม่ปุ้ยไปประกวดได้ค่ะ
อยู่นะ
ไม่อย่าเลยค่ะ
<laughs>
อยู่กับลูกๆก็ดีนะคะ
เออ
เออเพราะฉะนั้นวันนี้ไหนๆสาวงามมาอยากทราบจริงๆเราอยากคุยกับทุกคนเลยแต่
ค่ะ
อืม
ว่าไม่สามารถจริงๆเนาะ
ครับ
ขอยกตัวอย่างบางคนละกันไออย่างอ่าเบอร์สิบสองคนไหนคะ
หนู
อ่า
เออคุณได้ข่าวว่าคุณคือภรรยาของคนดังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนนั้นก็คือ
เป็นแฟนของคุณกันจอมพลังค่
อ๋
เออ
ะ พี่ๆน่าจะคุ้นหน้ากันอยู่แล้วนะ
อ
ใช
เออ
คะ มาที่นี่บ่อยมากเลยค่ะ
่ ใช่คุณกันมาบ่อยเนาะรายการคุณ
มาครับผมแล้วก็คุยแซ่บโชว์ก็บ่อยเหมือนกัน
มาบ่อยมาก มาบ่อยมากค่ะ
เออ
น้องมีเกียวลูกสาวก็เคยมาค่ะ
อ่
มีเกียว
อ๋อ
า
นี่น่าจะสามรอบแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
ของช่องวันนะคะ
ค่ะ
เออ
เป็นแบบเกรซที่แบบมาบ่อยมากค่ะ ที่ช่องนี้
ใช่ไหม
ใช่
ดูอย่าง
นี่เขา
ค่ะ
นี้ใครจะรู้ว่าเป็นคุณแม่ลูกอ่อน
นะ
จริง
ไม่มีใครรู้คาดเดาได้ไหมฮะ
จริงโหแบบ
ไม่แล้วคุณกันว่าไงบ้างอ่ะ
เออ
เออเขาบอกให้มาประกวดไหม
โอ้เพราะเขาต้องลุยลงพื้นที่ตลอดทางเรามาประกวด
อ๋อ คุณกันก็คือพร้อมสนับสนุนมาก แล้วก็ทุกวันนี้มีการดูเรื่องชุดให้ภรรยาด้วย
แน่
ดูสิ
แน่
ใช่ เป็นแม้กระทั่งสไตลิสต์ costume แล้วก็มีการติวคำถามให้ภรรยา
เออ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 
นี่
เหรอ
ด้วย
หรอ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดเช้านี้นั่งซักผ้าอยู่
เพราะเขาเป็นรุ่นพี่ของหนู
ค่ะ
เพราะว่าเขาเข้าวงการมาก่อนอย่างเงี้ย
เช้านี้นั่งสัมภาษณ์
อ่
ค่ะ
ค่ะอืม
อ๋อเขาจะรู้ว่าเฮ้ยต้องตอบแบบนี้นะ
า
ใช่ใช่ค่ะบอกว่า
อืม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 
เขาตอบมาเยอะ
ต้องตอบแบบนี้นะเนี่ยชุดอันเนี้ยสวยนะคุณแม่เนี่ยเวลาคุณแม่ต้องต้องโพสอย่างเนี้ยคุณพ่อเห็นคนนั้นเขาทำแบบนี้เขาจัดแจงได้หมดเลยค่ะ
จริงๆพ่อพ่ออยากมาประกวดเอง
อ่า
แฟนหนูก็เป็นงานมากเลยค่ะ
เป็นงานมากเออแล้วอีกหน่อยจะสอนโพสแล้วนะโพส
เป็นงานเป็นงาน นะ
ใช่ค่ะใช่
ท่านะคะ
เออ
ค่ะ
อ่ะขอไปอีกคนนึงเบอร์สิบสี่เห็นบอกว่าลูกส่งเข้าประกวดเหรอ
ฮะ
อ่
คะ
ใช่ค่ะสวัสดี
า
เออ
ค่ะ กวางตุ้งกฤษณาหงสูง เอ็ม ยู ที ชลบุรีค่ะ
อ๋อยังไงลูกส่งนี่คือยังไง
ครับ
คือหนูเนี่ยมีลูกแล้วอ่ะให้คุณพี่ทายลูกชายหนูอายุเท่าไหร่
คะ
เอ
ลูกช
ถ้าลูกส่ง
อ
าย
ได้ต้องมีความโตประมาณนึงไหม
อ๋อสิบขวบเหรอ
ห้าขวบ
เก้าขวบค่ะ
อุ้ย
อ๋ออุ๊ย
หนูเป็นคุณ
ฮะเก้า
ดิฉันใกล้
แม่เลี้ยงเดี่ยว
ขวบส่งคุณแม่เห
เคียง
ค่ะ
รอ
ใช่ค่ะ หนูเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ เลี้ยงเขาเอ่อเลี้ยงลูกคนเดียวมาตั้งแต่ลูกหกเดือนค่ะเออ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
เลิกลากับแฟนไปแล้วเขาก็เลี้ยงเดี่ยวจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ
ครับ
ก็อยู่กับลูกเป็นเพื่อนกันสนุกสนุก
แล้ว หรอแล้วเขาอยากให้เรามาประกวดเหรอคะ
อ๋อ
เออลูกชายหนูเออเขาค่อนข้างที่จะเออหนูจะพูดว่าอะไรดี เขาเป็น แอล จี บี ทีคิว
อ่
อะค่ะอ่าแล้วเขาช
อ๋อ
า
อบด้านนี้มาก แล้วเขารักในเวที
อ่าอ่าอา
Miss Universe ด้วย
เออแฟนคลับแม่ปุ้ยลูกเขาน่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
<laughs> แล้วคือหนูว่าตั้งแต่เอ่อตั้งแต่เด็กมาเวทีที่หนูชอบที่สุดก็คือเวที Miss Universe
ครับ
ค่ะ
อ่ามันประจวบเหมาะพอดีที่เราว่างจากการทำงาน แล้วก็ลูกโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยที่จะแบบเลือกที่จะมาทำตามความฝันตัวเอง แล้วก็ความฝันลูกด้วยค่ะ
อ่า
น่ารักมากเลยอ่ะเออน่ารักอีกคนนึงละกันคุณคุณ
ค่ะ
อ่า
ผู้ชมอยากคุยเยอะอ่ะอยากคุยเยอะ
ค่ะ
ฮะ
อีกคนนึงนี่เห็นบอกว่าเป็นทหารใครเป็นทหารในที่นี้คะโอ้โห
อ๋อ
เป็นไงล่ะ
โอ้โห
ถ้ายกมือยังเข้มแข็งเลยเป็นยังไงคะทำไมคุณทหารถึงตัดสินใจมาประกวดคะ
เออใช่
ค่ะ ก็ขออนุญาตแนะนำก่อนนะคะทรายสิบโทหญิงสุวิมลนาตา
ค่ะ
เอ็ม ยู ที ลพบุรีค่ะ
เออ
อยากจะบอกว่าเป็นทหารแต่เราก็ยังมีคุณค่าทางความสวยอยู่ค่ะ
อืม
ร่างกายเราสวยยังมีความเข้มแข็ง แล้วก็มีความอดทนสู้กับสาวๆคนอื่นได้เช่นกัน และที่สำคัญก็เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันค่
อ๋อ
โอ้ยเก่ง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 
ะ ใช่
โอ้โห สุดยอดมาก ๆ เลยอ่ะคือปีนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินคุณผู้ชมว่าความชอบแต่ละคนชื่นชอบแบบไหนก็จะหลากหลายอยาก
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
เชียร์ใครก็หลากหลายเช่นเดียวกันนะคะ จริง ๆ ต้องขอบคุณแม่ปุ้ยนะที่เปิดโอกาสให้สาวงามเขาได้มาตามความฝันกันแบบนี้
ก็ในเมื่อมันเป็นกฎกติกาที่กองใหญ่ เอ็ม ยู เขาตั้งมาเพื่อความเท่าเทียมจริงๆแม่ปุ้ยก็มองว่าประชากรหญิงตามที่
ค่ะ
ยู เอ็น ดี พี ได้ได้ ประกาศไว้ ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคือจะเป็นใครือะไรก็ได้ขอให้เขาได้ได้มีโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้เพื่อจะส่งเสียงของเขาให้กับสังคม
อ ม นี่นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งคุณค่ะที่บอกว่าแฟนคลับเยอะม
ครับ
นี่หนูไปแถวๆนี้นะใกล้ๆนะใกล้ๆนะ
าก แถวๆเนี้ยใช่ใช่คนไหนคะเนี่ยอืมเบอร์สี่สิบหรือเปล่าใช่ค่ะ <laughs> ยืนเขินอยู่ตรงนี้คนนี้คือแฟนคลับเยอะ
อ่า ค่ะ
นะคะ มีการแบบให้กำลังใจแล้วก็เชียร์ใช่ไหม
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอปอสุชาตาช่วงสี่ เอ็ม ยู ที กรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะ มีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับไหมคะ
ก็ ด้วยความที่กลับมาเป็นครั้งที่สองค่ะ ก็ดีใจมาก ๆ ที่เราได้รับการต้อนรับจากแฟนคลับอย่างอบอุ่น แล้วก็มีแฟนคลับเข้ามาติดตามเราเพิ่มมากขึ้นเยอะมากเลย ก็
อืม
ค่ะ
ดีใจที่ทุกคนเห็นศักยภาพของโอปอ แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้เราทุกวันเลย โอปอเข้าไปอ่านในด้อมทุกวันนะคะสำหรับกำลังใจที่ทุกคนส่งมา ก็ขอบคุณมาก ๆ แล้วก็อยากบอกทุกคนว่าจะทำให้เต็มที่ค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมอ่ะต้องบอกว่าอีกไม่ถึงเดือนแล้วจริง ๆนะคะสำหรับการประกวด
ค่ะ
Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะคะ ก็ สาม รอบด้วยกันที่ช่องวัน
ครับ
สามสิบเอ็ด เนี่ยจะถ่ายทอดสดให้ดูกันนะคะ มีรอบชุดว่ายน้ำด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็รวมไปถึงรอบ prelim รอบชุดว่ายน้ำนี่คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน แล้วก็รอบ prelim เนี่ยนะคะก็คือ สิบสอง กรกฎาคมค่ะ จนไปถึง
ครับ
final คือตัดสินเลยก็คือ สิบสี่ กรกฎาคม โอ้โห เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเกาะหน้าจอช่องวันสามสิบเอ็ด
ค่ะ
เอาไว้ได้เลยนะ นี่เดี๋ยววัน
นะ
ค่ะ
ศุกร์ดิฉันก็จะไปหาน้องๆ
ไปประกวดเหรอฮะอ๋อ อ๋อไปหา
ไปหาไปให้กำลังใจน้องๆ
จะไปเจอน้องๆใช่ไหม
อ๋อ
คุณอิจฉาไหมรอบชุดว่ายน้ำนะ
<coughs> เดี๋ยวรอดูหน้าจอได้
เดี๋ยวรอรอฝากฝากเดียด้วยแล้วก็จริงๆนิดเดียวสั้นๆได้ไหมแอนโทเนียมีอะไรจะฝากถึง
อ๋อ อืม
รุ่นต่อไปแล้วกันบ้างอ่านิดเดียวสั้น
ได้ค่ะ ก็ advice ที่แอนอยากให้ทุกคนก็ขอให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ have fun ใน
ค่ะ
moment นี้ เพราะว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้มันไม่ได้เป็นอะไรที่ง่าย แอนเข้าใจว่า มันเป็นเส้นทางที่ทำให้เราเครียดหรือว่าอาจจะลืมว่าเรามาเพื่ออะไร แต่ว่าอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า purpose ของเราคืออะไร เรามาเพื่อใคร แล้วก็ have fun in the moment have fun
อื ม
อืม
ๆอ่า
มันเป็น moment ที่เราควรที่จะมีความสุข เพราะว่าตอนที่เราย้อนกลับมาดูแล้ว แล้วเราบอกว่านี่ทำไมเราไม่ทำแบบนี้ มันจะสร้างความ Regret ในตัวเราเอง
อืม
ค่ะ
แล้วอยากบอกว่าในทุกอย่างที่เราทำขอให้ทำกับใจจริง ๆ แล้วก็ไม่ไม่ไม่อยากให้ให้ใครมาบูลลี่กันหรือว่ามาเล่นอะไรใส่กัน
อืม
เพราะว่าทุกคนมันคือ experience ของเขาเอง so
ค่ะ
ครับ
come with one hundred percent of your heart ในที่สุดคือใครได้มงหรือใครไม่ได้มง มันไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่ใช่สิ้นสุดของความ
อืม
ชีวิตอืม
ฝันหรือชีวิตของผู้หญิง
อืม
ค่ะ
เรายังมีโอกาสที่จะทำอีกหลายอย่าง เพียงแค่เราต้องกล้าที่จะออกนอกกรอบของตัวเอง แล้วก็สู้เพื่อตัวเองค่ะ
ค่ะ
สุดยอดมาก ๆ โอ้โห วันนี้
พร้อมไหมสาวๆ พร้อม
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 ไหมคะ
ไหมฮะ
ไหมคะ
พร้อมนะ
เยี่ยมเก่งมากเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณพลังงานดีๆนะ จากแอนโทเนียด้วยนะคะ ขอบคุณแม่
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ปุ้ยด้วย
ขอบคุณ
ค่ะ
และขอบคุณสาวงามทุกคนด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณสาวๆนะ
ขอบัคุณค่ะ
บ ขอบคุณครับ